สวัสดีแฟนๆช่องเรื่องหลอนก่อนนอนทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว เริ่มเรื่องที่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อว่าเจ้าแสง เจ้าแสงไม่ทำงานทำการ เอาแต่เที่ยวเตร่เล่นการพนัน เรียกได้ว่าครบสูตรกันเลยทีเดียวพ่อแม่ของเจ้าแสงต่างเอือมระอาลูกชายคนนี้มาก วันนี้เจ้าแสงเข้าไปเล่นการพนันในบ่อนอีกเช่นเคย แต่วันนี้โชคชะตาคงไม่เข้าข้างเจ้าแสงทำให้เสียพนันจนหมดตัวมิหนำซ้ำยังต้องยืมเงินจากคนในบ่อนมาจ่ายค่าเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เจ้าแสงออกมาจากบ่อนด้วยอาการหงุดหงิด ขณะที่เจ้าแสงกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เจ้าแสงเห็นเจ้าเด่นซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมที่ทำงานเป็นสัปเหร่อยืนเก้ๆกังๆอยู่ที่หน้าบ่อน เจ้าแสงตะโกนถามเจ้าเด่นด้วยความสงสัย เจ้าเด่นจึงตอบว่ากำลังหาแหวนทองที่ทำหล่นหายตอนที่กำลังหยิบโทรศัพท์ เจ้าแสงเดินไปหาเจ้าเด่นเพื่อหวังจะยืมเงิน แต่สายตาของเจ้าแสงก็เหลือบไปเห็นแหวนทองตกอยู่ที่ล้อมอเตอร์ไซค์จึงเก็บแหวนทองไว้และขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป โดยไม่บอกเจ้าเด่น โดยตั้งใจว่าจะนำแหวนทองไปขายเพื่อนำเงินไปเล่นการพนัน เมื่อเจ้าแสงมาถึงบ้านขณะที่เจ้าแสงกำลังแปรงฟันในห้องน้ำเจ้าแสงเหลือบไปเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในกระจก เจ้าแสงรีบหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่พบใครจึงคิดว่าตนเองคงตาฝาดไป ขณะเจ้าแสงนอนหลับ เจ้าแสงรู้สึกเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งนั่งทับที่หน้าอกจนหายใจไม่ออก เจ้าแสงได้ยินเสียงในหัวตัวเองคล้ายกับผู้หญิงพูดว่าเอาแหวนคืนมา เจ้าแสงสะดุ้งตื่นจึงรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันไป ขณะที่เจ้าแสงกำลังเคลิ้มหลับก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเพราะถูกกระทืบที่หน้าอก เจ้าแสงตื่นมาด้วยความโมโหและตะโกนท้าทายคนที่ทำร้ายให้ออกมา แต่มีเพียงความเงียบ เจ้าแสงมองไปรอบๆห้องก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ ทันใดนั้นเจ้าแสงรู้สึกเหมือนถูกเส้นผมรัด เจ้าแสงหันกลับไปมองก็พบกับผีผู้หญิงที่มีใบหน้าขาวซีด ดวงตาแดงกล่ำอยู่ทางด้านหลัง ผีตนนั้นพุ่งเข้าหาเจ้าแสงและตะโกนใส่หน้าเจ้าแสงว่าเอาแหวนคืนมา เจ้าแสงตกใจสุดขีดจนฉี่ราด แล้ววิ่งหนีออกจากห้องไปอย่างไม่คิดชีวิต เจ้าแสงมาหยุดที่หน้าวัดใกล้ๆบ้าน และได้พบกับผู้ชายสวมชุดขาวยืนหันหลังให้เจ้าแสงกำลังกวาดใบไม้อยู่ เจ้าแสงรีบไปขอความช่วยเหลือจากชายคนนั้น ชายคนนั้นหันมาหาเจ้าแสง เจ้าแสงหัวใจแทบวาย เมื่อใบหน้าของชายคนนั้นเน่าเฟะ ดวงตากลมโบ เจ้าแสงรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่คนแน่นอน ผีตนนั้นบอกกับเจ้าแสงว่าแกก็เอาของไปคืนเขาสิ คราวนี้เจ้าแสงหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วสลบไปที่หน้าวัด รุ่งเช้าเด็กวัดพบเจ้าแสงนอนอยู่ที่หน้าวัด จึงพาตัวไปให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ เมื่อเจ้าแสงฟื้นคืนสติ จึงเล่าให้หลวงพ่อฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ หลังจากหลวงพ่อได้ฟังเรื่องราวจากเจ้าแสง หลวงพ่อก็หลับตาทำสมาธิสักครู่หนึ่ง หลวงพ่อบอกกับเจ้าแสงให้นำสิ่งของที่เอามาไปคืนเขา เจ้าแสงพยายามทบทวนเรื่องราว จึงนึกถึงเรื่องที่ตนเองเก็บแหวนของเจ้าเด่นมาได้ เจ้าแสงกราบลาหลวงพ่อแล้ววิ่งไปหาเจ้าเด่นที่ปลูกกระท่อมอยู่ท้ายวัด เจ้าแสงตะโกนเรียกเจ้าเด่นแต่ไม่มีเสียงตอบ เจ้าแสงตัดสินใจเข้าไปในกระท่อมของเจ้าเด่น ภายในกระท่อมเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ เช่น แหวน นาฬิกา สร้อยคอ และเหรียญเงินจำนวนมาก เจ้าแสงรู้ได้ทันทีว่าด้วยฐานะของเจ้าเด่นไม่มีทางที่จะซื้อข้าวของเหล่านี้ได้ และคงเป็นของคนตายที่เจ้าเด่นทำศพให้ เจ้าเด่นขโมยของเหล่านี้มาจากคนตายแน่นอน เจ้าแสงตัดสินใจกลับไปปรึกษาหลวงพ่อ ขณะที่พูดคุยกับหลวงพ่อเด็กวัดก็วิ่งกระหืดกระหอบมาหาเจ้าแสง พร้อมกับบอกว่าเจ้าเด่นนอนตายอยู่ที่เมรุ เจ้าแสงตาค้างพูดไม่ออก หลวงพ่อบอกให้เจ้าแสงกับเด็กวัดไปที่หลังเมรุ ซึ่งมีเจดีย์เก็บอัฐิของผู้ตายจำนวนมาก เจ้าแสงกับเด็กวัดเดินสำรวจสักครู่หนึ่งก็พบกับเจดีย์สภาพใหม่ มีรูปของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีหน้าตาคล้ายกับผีสาวที่ไปหลอกเจ้าแสง เจ้าแสงรีบกลับไปที่บ้านนำแหวนกลับไปวางคืนที่หน้าเจดีย์และได้กราบขอขมาด้วยความหวาดกลัว หลังจากนั้นเจ้าแสงตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผีสาวและเจ้าเด่น จากนั้นมาเจ้าแสงก็ไม่เคยพบกับวิญญาณผีสาวอีกเลย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดล้วนแต่มาจากความโลภของเจ้าแสง การที่ได้สิ่งใดมาโดยที่ไม่ควรได้ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ และไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสกลับตัวเช่นเจ้าแสง เรื่องนี้ถือว่าเจ้าแสงโชคดีมากนะครับ ที่ไม่ต้องตายอย่างเจ้าเด่น หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้บ้างนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คิดดีทำดีบารมีคุ้มครองทุกท่านครับ สวัสดีครับ